สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MegaMon กับ ThipZester นะคะใน ID ของ ThipZester นั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาทำการสอนวิธีการถ่ายโอนนิสัยโปเกมอนนั่นเองเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือคนที่ยังไม่รู้ แล้วก็คนที่แบบว่าปั้นไว้เยอะมากๆนะคะ ปั้นตัวโปเกมอนยัดของไว้เยอะนะคะ แล้วก็ตัวนั้นๆในทีมเนี่ยของเราเนี่ยนิสัยยังไม่ค่อยโอเคนะนิสัยยังไม่ดีพอนะก็สามารถทำการถ่ายโอนได้เนาะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการถ่ายโอนนิสัยกันเลยนะคะสำหรับตัวโปเกมอนนั่นเองนะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กันเยอะๆนะคะทุกคนมาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยก็กดมาที่โปเกมอนได้เลยนะคะทุกคนกดมาที่โปเกมอนตรงนี้นะแล้วก็กดมาที่ฟิลเตอร์ถ้าไม่กดมาที่ฟิลเตอร์เพราะว่าในคลังโปเกมอนของเราเนี่ยตัวโปเกมอนมันเยอะมากๆนะคะทุกคนแล้วก็เราเลือกก่อนนะเลือกตัวละครที่แบบว่าเราต้องการจะถ่ายโอนนิสัยนะคะตัวที่เราปั้นอยู่แล้วนิสัยไม่ดีแล้วก็ได้ตัวของมันเองเนี่ยซ้ำมาเยอะเนี่ยแล้วก็เลือกดูนะคะว่ามันอยู่ธาตุอะไรมันเป็นตัวโปเกมอนธาตุอะไรนั่นเองเนาะก็กดมาที่ฟิลเตอร์ได้นะเพราะว่าในคลังของเราโปเกมอนมันเยอะนะเราต้องเลือกแบบนี้ระบุธาตุก่อนเนาะเราจะได้รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนไม่งั้นเลื่อนหาดูเนี่ยมันจะแบบตาลายหมดนะคะทุกคนก็เลือกตรงช่องแรกเลยนะคะก็เลือกธาตุดูเนาะนี่ก็จะเลือกเป็นธาตุสายฟ้านะคะทุกคนเพราะว่าเตรียมไว้อยู่แล้วนะก็กดไว้โอเคตรงนี้ได้เลยนะคะปึ๊บมันก็จะเด้งเป็นธาตุของสายฟ้าที่เราระบุไว้เนาะก็จะมีธาตุสายฟ้าทั้งหมดแบบนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องแบบเลื่อนทุกตัวนะทุกคนดูทุกตัวอะไรอย่างนี้ก็ระบุธาตุแบบนี้เอาจะโอเคกว่าไวกว่านั่นเองนะก็จะเปลี่ยนเจ้าตัวเอเรบูตัวนี้นะคะในนี้เตรียมไว้อยู่แล้วนะเอเรบูตรงนี้นะคะมาดูที่นิสัยกดที่นูเจอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะกดเข้าไปปุ๊บตรงนี้ดูนิสัยตรงนี้นะคะนิสัยคือตัวนี้ก็คือจุดสีเหลืองๆตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือนิสัยที่ไม่โอเคนะคะทุกคนไม่โอเคนะก็นิสัยที่โอเคที่ดีก็คือกรอบสีแดงตรงนี้นะคะแต่ละตัวเนี่ยจะมีอยู่4กรอบด้วยกัน4กรอบสีแดงๆนี้คือนิสัยที่ดีที่สุดนะก็ถ้ามันตกอยู่อันใดอันหนึ่งในกรอบสีแดงก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคนแต่นี่มันไม่ตกนะมันอยู่ข้างนอกกรอบสีแดงเลยนะคะเราก็จะมาทำการเปลี่ยนนั่นเองนะก่อนที่เราจะเปลี่ยนก็มาไล่ดูนะคะว่าตัวเอลิบูหรือตัวโปเกมอนที่เราได้ซ้ำมาเนี่ยตัวไหนที่นิสัยดีนะคะเราก็กดไล่ดูนะกดเลือกดูนะว่าอันไหนที่มันนิสัยโอเคที่มันนิสัยดีแบบนี้นะอันนี้ก็เตรียมไว้อยู่แล้วก็คือตัวนี้ตัวนี้นี่คือนิสัยที่ดีนะตรงนี้เห็นไหมสังเกตดูนะคะทุกคนจุดสีเหลืองนะจุดสีเหลืองจะอยู่ในกรอบสีแดงตรงนี้นะคะก็คือนิสัยที่ดีที่สุดสำหรับโปเกมอนนั้นๆที่มันถูกกำหนดไว้นะอันนี้มันระบบมันกำหนดไว้แล้วนะว่ากรอบสีแดงนี่คือนิสัยที่ดีที่สุดนั่นเองไม่ว่ามันจะตกไปอยู่กรอบสีอันแรกนะคะหรือกรอบที่2กรอบที่3หรือกรอบที่4เลือกอันไหนก็ได้นะทุกคนอันไหนก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีอาจถ้าบางคนเนี่ยอาจจะเน้น damage ก็ถ้ามันอยู่กรอบตรง damage ตรงนี้กรอบสีแดงนะคะก็เลือกได้เลยหรือใครจะเน้น speed ก็เปลี่ยน ตัวที่มันแบบอยู่กรอบจุดสีเหลืองอยู่ตรงกรอบสีแดงตรงนี้นะคะตรงที่เป็น speed เนาะแล้วแต่คนจะเน้นนะคะเพราะว่ากรอบสีแดงคือโอเคที่สุดแล้วนะคะถ้าจุดสีเหลืองตกไปอยู่ในกรอบสีแดงนั่นเองก็จะเป็นตัวนี้นะคะที่เราจะทำการเปลี่ยนกับตัวที่เราปั้นอยู่นั่นเองนะคะก็คือตัวเอเลบูแล้วก็เอาเอเลคิดร่างแรกของมันเนี่ยไปถ่ายโอนนะคะก็สามารถกดอัพเวลก่อนนะทุกคนอัพเวลสักนิดสักหน่อยนะทำไมถึงอัพเวลเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงเนาะเพราะแต่ละตัวเนี่ยตรงนี้นะคะแต่ละตัวของเอเลคิดเนี่ยมันเยอะนะคะทุกคนเอเลคิดมันเยอะมากเนาะเดี๋ยวไปถ่ายโอนเดี๋ยวมันจะงงนะคะเลือกตัวที่เราปั้นอยู่แล้วนะคะก็คือตัวนี้นะคะกดเลือกอันที่4ได้เลยนะที่ลูกศรไปกลับตรงนี้เนาะกดอันที่4ได้เลยนะคะกดเข้าไปปุ๊บแล้วกดที่ช่องแรกนะคะทุกคนแล้วมาเลือกตรงด้านขวามือเลยตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะกดเข้าไปปุ๊บตรงนี้นี่เห็นไหมสาเหตุที่เราแบบเพิ่มเวลให้มันนะคะเราจะได้ดูง่ายว่าเฮ้ยตัวไหนที่แบบว่าเป็นนิสัยที่ดีนะอันนี้ตัวเป็นตัวที่เรานิสัยที่ดีนะคะเราเพิ่มเวลไปที่เวล11นั่นเองเนาะหรือจะเพิ่มไม่ถึง11ก็ได้นะเพิ่มนิดๆหน่อยให้มันแตกต่างจากตัวอื่นๆที่นิสัยไม่ดีนั่นเองเราจะได้จำง่ายเนาะก็เลือกตัวนี้ไปเลยนะคะปุ๊บแล้วก็ทำการ exchange ตรงนี้นะคะถ่ายโอนตรงนี้ปุ่มสีแดงนี้ได้เลยแล้วสังเกตดูการถ่ายโอนแต่ละครั้งก็จะเสีย100เพชรนั่นเองนะถ้าใครเพชรไม่พอก็รอดองเพชรไว้แล้วค่อยมาถ่ายโอนก็ได้เนาะถ้าใครแบบไม่มีเพชรเลยอะไรอย่างงี้ก็รอเพชรได้สัก100ก็ค่อยมาถ่ายโอนนะกด exchange ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็สลับนิสัยกันเนาะหรือถ่ายโอนนิสัยกันนั่นเองนะกดเข้าไปปุ๊บ แบบนี้นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าตัวเอเลบูนะคะที่เราปั้นอยู่จะเป็นยังไงนะนี่เห็นไหมเมื่อกี้มันตกอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้ก่อนที่เราจะทำการถ่ายโอนเนี่ยมันตกอยู่ตรงนี้นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยถ่ายโอนเสร็จปุ๊บก็ได้นิสัยที่ดีแล้วนะคะกดที่มันจะตกอยู่ที่ damage attack เนาะกรอบสีแดงตรงนี้เลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการถ่ายโอนนิสัยก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะก็ไปทำตามปรับเปลี่ยนได้นะคะไม่ว่าจะ MegaMon หรือ Pocket นะคะก็ถ่ายโอนนิสัยได้ถ้าได้ตัวนั้นๆที่เราปั้นอยู่แล้วมันได้ซ้ำมาเยอะก็สังเกตนิสัยดูเนาะแล้วก็ทำตามวิธีที่เราแนะนำได้เลยนะคะก็ง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องแบบเฮ้ยย่อยของนะคะย่อยของที่เราปั้นอยู่แล้วไปใส่ของตัวนิสัยดีๆนะคะมันก็จะเสียเวลานิดนึงเนาะทำแบบนี้ก็จะง่ายกว่านั่นเองนะคะทุกคนก็มานี้แล้วกันนะคะสำหรับการสอนวิธีการถ่ายโอนนิสัยโปเกมอนสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ผู้เล่นใหม่หรือคนที่ยังไม่รู้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อมานั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ